สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจโภชนาการบำบัดทุกทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมได้นำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับขิงมาบอกเล่าถึงสรรพคุณอันสุดยอดของเขาว่ามันสุดยอดอย่างไรบ้างครับ ในขิงมีสารที่สำคัญคือซิงจิเฟอริน ซิงจิเฟอรอน ไบซาโบรี และแคมฟีน ในขิงมีน้ำมันอูลาดิซิน ในปริมาณที่สูง เป็นส่วนที่ทำให้ขิงมีกลิ่นฉุน และมีรสเผ็ดนั่นเอง สรรพคุณและประโยชน์ดีๆจากขิงช่วยอะไรบ้างครับ ต้านไวรัสหวัด ไอ จาม เจ็บคอ น้ำมูกไหลได้เป็นอย่างดี สตรีปวดประจำเดือน สตรีหลังคลอดบุตร ปวดหัวไมเกรน ปวดข้อ ข้อเสื่อม เข่าเสื่อม ปวดตามกล้ามเนื้อ สตรีแพ้ท้อง คลื่นไส้อาเจียน เมารถ เมาเรือ หน้ามืด บ้านหมุน ลดระดับไขมันในเลือด ท้องอืด ท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อย ลดกรดไหลย้อนได้เป็นอย่างดีเยี่ยมเลยครับ เมื่อท่านทราบนะครับว่าขิงมันมีดีและสุดยอดขนาดนี้ ท่านต้องรีบไปหามารับประทานได้แล้วครับ หรือตามบริษัทต่างๆ เขาก็มีการสกัดเป็นแคปซูล หรือเป็นผงสำหรับชงดื่ม ไว้จำหน่ายเป็นรูปแบบอาหารเสริมก็มีเยอะแยะมากมาย ท่านต้องรีบไปหามาไว้รับประทานได้แล้วครับ หรือจะติดต่อ inbox มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับกับผมอาจารย์สังคมผลชม ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด หก หก สี่ สาม เจ็ด ได้ตลอดเวลา สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่เท่านี้ครับ สวัสดีครับ